น่าเสียดายนะ คนฝึกมาเป็น 20-30 ปี ไม่ได้อะไรเลย น่าจะหยุดฝึกแล้วล่ะ ไป ออกไปทำงานได้แล้ว
ครับ
ใช่ไหม อาหารเสริมไม่ได้เลยอ่ะ ฝึกมา 10-20 ปีไม่ได้อาหารเสริมเลย ใช่ไหม
ครับ
อยู่อย่างเดิม อยู่อย่างเดิมก๋วยเตี๋ยวก็อยู่อย่างเดิม ใช่ไหม
ราคาแพงขึ้น
ไม่เพิ่มไม่มีพิเศษอ่ะ
ครับอ๋อไม่
พิเศษ
ปรับปรุงพัฒ
ไม่พิเศษ
อ๋อ
ไม่เพิ่มลูกชิ้นเพิ่มเนื้อเพิ่มอะไรไปก็อยู่อย่างเดิมไง
เพิ่ม ออปชั่น อืม
เสียเวลาหนึ่งชาติ
อืม
อ้าวก็เสียเวลาหนึ่งชาติไง เสียเวลาหนึ่งวัน เสียเวลาหนึ่งชั่วโมง เสียเวลาหนึ่งปี เสียเวลา10 ปี บางคนเสียเวลาทั้งชาติอะ ใครช่วยได้อะ
ครับ
แสดงว่าไม่เข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย หรือไม่ขี้เกียจ <laughs> ตัวไหม
อ่า ถ้าเขาถามว่าปัญหาในชีวิตเราเนี่ยหลวงตามันมาจากไหนอะ
มันมาจากเราเนี่ยเป็นตัว สร้างปัญหา สร้างตัณหา
ครับ
มันก็เลยมี ปัญหา
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
อยู่ดีไม่ว่าดีอ่ะอย่างตู้เนี่ยอยู่ดีอยู่แล้วเนี่ยถ้าสึกไปเนี่ย
นั่นคือหาเรื่อง
ก็ถูกแล้ว
ครับ
ก็อยู่ดีก็อยู่แล้วเนี่ย ถ้าไปแล้วจะทำไงอ่ะ <laughs> ก็อยู่ดีไม่ว่าดีไงก็ไปเสียแล้วอะไรประมาณนี้
อ๋อ ครับ อืม อ่ะอย่างคนเนี่ยที่เขาบอกว่า อะไรก็ชีวิตมีแต่ปัญหามีแต่หนี้สินมีแต่คนคดโกงทำอะไรก็ติดขัด อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ครับ
ยุคนี้มันยุควัตถุเจริญ ยุคนี้ยุควัตผลประโยชน์ ในสถานที่ จะเป็นวัดเป็นไหนฮะผลประโยชน์นั้นน่ะ ถ้าทำใจได้ก็โอเคอะ
ครับ
ถ้าทำใจไม่ได้ก็ ช่วยอะไรไม่ได้
อ่า
จริงไหม
ครับ แล้วเราจะฝึกยังไงให้เราทำใจหรือเข้าใจใน
เราอยู่กับ บทสวด
ครับ
เนี่ยเราอยู่กับบทสวดเนี่ยอยู่กับการแผ่เมตตาโมทนาบุญอะไรจะเข้ามาแล้วได้
อืม
กินวันสวดมนต์เนี่ยอะไรจะเข้ามา
ครับ
ยกเว้น ไปเผือกเอง
อ๋อ
ไปหาเอง
ครับ เพราะเหมือนทุกคนก็มีสายตาแล้วก็มองพอมองมันก็เกิดการเปรียบเทียบเกิดนู่นเกิดการชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจอย่างเงี้ยฮะหลวงตา
นี่ ถูก หลวงพ่อท่านให้ยุ่งกับใคร เนี่ยจะเองอยากมีฐานไหมถ้ามาใหม่ๆเนี่ย
ครับ
อย่าไปยุ่งกับใคร
อืม
ยุ่งกับตัวเองนี่ก็โอ้โหไม่รู้จะเอาไงนะเดี๋ยวจะขี้มั่งเดี๋ยวจะกินมั่งเดี๋ยวจะถ่ายมั่งเดี๋ยวจะนอนมั่งเดี๋ยวจะโน่นนี่มั่งโอ้ย
ครับ อืม
ลำบาก <laughs> ใช่ไหมจะว่าไหม แล้วยังไปหาเรื่องข้างนอกอีกโอ้ย
ครับ
ที่หลวงพ่อท่านให้เรา ให้หลวงตาทำสถานที่ ที่ฝึกเนี่ย ฝึกเตรียมตัวตายนะตุ
ครับ
เตรียมตัวเวียนว่ายตายเกิด ตายแง่แก่อยู่แล้ว ตายแล้วเอาอะไรไปได้ไหม โอ้ต่อให้มันใหญ่ขนาดไหนมันก็ตาย พระพุทธเจ้ายังเหลือที่ไหน <laughs> ไม่เหลือสักองค์ <laughs> แต่ช่วงที่ท่านเวียนว่ายตายเกิดท่านฝึกนะ เวลามีทุกข์ท่านก็ หาการบรรเทาทุกข์
ครับ
หาเหตุบรรเทาทุกข์มีสุขก็ไม่ติด
เพราะอย่างตาเราเห็นนะครับหลวงตามันก็ห้ามความคิดไม่ได้พอเราห้ามความคิดไม่ได้มันก็เลยออกมาเป็นคำพูด
มันใช่
พอเราห้ามคำพูดไม่ได้มันก็เลยเกิดปัญหา
ถูกมันไปตามอารมณ์ ไม่มีสติ
อ่า
คำว่าสติ ในที่นี้หมายถึงอยู่กับพระสติให้อยู่กับพระ เพราะเราไม่มีสามารถ จะบังคับพวกนี้ได้หรอก
คือ อ๋อคือยังยับยั้งไม่ได้ก็ให้อยู่กับพระ
บังคับ อยู่กับพระไง
กลับมากำพระซะ
เพราะพระท่านมีพลังงานเยอะ
ครับอืม
อย่างหลวงปู่เนี่ย บารมีท่านนึกถึงท่านกัน แผ่นดินเนี่ยที่ท่านทิ้งไว้กับมาที่พระที่เรากำนี่แหละ ท่านทิ้งไว้อะ ท่านเกิดทำตายเกิดทำตายเกิดทำตาย เอาไว้รวมชาติเดียวไง ใช่ไหมพอเรานึกถึงท่านน่ะบารมีท่านไม่มาได้ยังไงเรา ก็มันเป็นสื่อไงสื่อบารมีท่านเนี่ย ก็มาที่เรามันก็เบรกอ่ะ
ครับ
ค่อยๆเบรก พอเบรกเสร็จแล้วก็สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไป แค่นี้ทำไม่ได้ไม่รู้จะว่าไง แก่มาสบายสบายจริงๆ
ครับ อืม คนที่เขามาวัดหรือมาปฏิบัติเนี่ยฮะหลวงตาอยากให้เขาได้อะไรกลับไปอะ สมมติเขามาได้ไม่นานระยะสั้นอ่ะเดือนหนึ่ง 15 วัน7
<laughs> โอ้
วันเนี่ย
เอาจักรพรรดิกับหลวงปู่ไปด้วยกันแล้วกัน
จะกลับบ้านก็เอากลับไปด้วย
ใช่เอากลับไปด้วยเอาพรหมวิหารเอาหลวงปู่หรือเอาจักรพรรดิกลับไป เป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตเขาไง รวยนะตุ
ครับ
หลวงตาเชื่อนะเนี่ย แค่สวดมนต์เนี่ย รวย
ครับ
จริงๆคนมีปัญหาในชีวิตเนี่ยสวดบทนี้ไม่กี่วันยังรวยเลย
ครับ
ธุรกิจค้างธุรกิจอะไรยังไปเลย หลวงปู่ท่านบอกถ้าสวดแล้ว ไม่ดีก็อย่าไปสวด
ครับ
หลวงพ่อท่านบอกถ้าสวดดีแล้วเองต้องสวด
คือทุกคนก็อยากรวยทุกคนก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น
ใช่
แต่ต้นเหตุการณ์ที่จะทำให้มันดีขึ้นได้เนี่ยฮะ
ต้องรู้ไง
ต้องรู้
ว่าจะรวยแบบไหน อยู่ในผ้าไม่มีอะไรตุ
ครับ
ในผ้าเนี่ย มีโลกธรรมมีสุดๆมีทุกอย่างโลกธรรม
อืม ครับ
เพียงแต่เราจิตเราเนี่ยเข้าไปอยู่แค่นั้นเองพอแล้ว นึกอะไรไม่ออกไม่ใช่แล้ว
อ๋อ คือเราต้องปรับคลื่นตัวเราเองก่อน
ถูกเข้าไปอยู่กับท่านท่านมีอยู่แล้วไม่ต้องไปอ่านไม่ต้องไปฟัง
ให้มันเหมาะ อ่า ครับ
หลวงพ่อท่านบอกเองไม่ต้องไปอ่านต้องไปฟังเองไปอ่านเองก็ต้องมาพิจารณา
อืม ครับ
เองไปฟังเองก็ต้องไปฝึก เองไปอ่านก็ต้องไปฝึก
อ๋อ ครับ
เองก็ฝึกเลยก็หมดเรื่อง
ครับ
เนี่ยอยู่กับพระเนี่ย เองจะไปไหนอ่ะอยากเกิดไม่เกิดก็อยู่ที่พระนี่แหละท่านบอก
ครับ เอาง่ายๆหมายความว่าคือทำตัวเองให้ดีให้อยู่ในคลื่นที่ดีสิ่งดีๆเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเข้ามาเองนะฮะ
ใช่ สายใหญ่สายใหญ่ สวดมนต์ทุกครั้งหนึ่งจบมีสายใยหนึ่งจบ
ครับ อืม
ชั่วโมงหนึ่งกี่สายใยอ่ะ
ครับ ก็เพิ่มไปเรื่อยๆ
5 60 70สายใย
ครับ
สายใยแห่งกรรม
ครับ
ถ้าสวดสัก ปีสองปีล่ะ
ครับ
สายใยตรงนั้นเอามาเป็นประโยชน์ไม่ได้ไง หลวงตาว่าไม่ใช่
ครับ
ไอ้ที่ไม่ได้เพราะเดี๋ยวสวดก็สวดนะ ชั่วโมงนึงก็สายใยก็60 70มันแหละ
ครับ
พอกลับ ออกสวดกูก็ไปเล่น TikTok มั่ง YouTube มั่งคุยกันมั่ง
อืม
สายใยขาดแล้ว
ครับ
สายใยไปทางโลกแล้ว
ครับ อ่าชัดๆนะ
ใครจะช่วยเราได้ แก่มาก็โอ้โหลำบากแล้ว บางคน นึกไม่ออก มาปฏิบัติธรรม ไม่มีญาติไม่มีลูกอะไร นึกไม่ออกว่า จะสวดมนต์เนี่ยนะ ชีวิตจะดีขึ้น
ครับ
ใช่ไหมลองทำไปดิค่อยๆทำไปเนี่ยค่อยๆทำค่อยๆรู้ไปเนี่ยว่ามันได้ไหมหรือไม่ได้
ครับ เพราะถ้าเราฝึกและใจเราเบาสบายเนี่ยธรรมะมันก็มาสติปัญญาความรู้มันก็ไหลมาเรื่อยๆถ้าเรายังหงุดหงิดฉุนเฉียวอารมณ์ไม่ดีและอยากให้ชีวิตมันดีขึ้นเนี่ยมันก็ขัดแย้งกันเนี่ย
มันมาหมดละตุ ไม่ได้หรอกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยสุดๆเลย
ครับ
ไม่รู้ให้มันรู้ไปดิ
อ๋อ
เพราะเราทำอะไร เราก็บันทึกไว้อยู่แล้วไง
ครับ
ไม่เห็นต้องยากตรงไหนล่ะ ความขี้เกียจ ถ้าห่างไปเรื่อยๆมันก็ขี้เกียจไปเรื่อยๆเนี่ย คำว่าห่างคือ ไม่นึก คำว่าห่างนะ
ครับ
กรรมฐานเนี่ยมันฝึกที่จิตนะ ไม่ใช่กรรมฐานต้องมาฝึก ที่เชียง ที่ยังงามมาสวดมนต์เชียงงามเชียง ยังงามดีไหม7 วัน โอ้โหก่อนจะมาก็เล่นทั้งโลกไปเต็มเลย <laughs> พอมา7 วันก็สวดดีอะ <laughs> กลับไปก็เหมือนเดิม
อืม
แล้วจะมีสายใยพอจะเอามาเป็นประโยชน์ได้ไหม
ครับ
ปัญหาอยู่ตรงนี้
คือถ้าเรานึกอยากทำอยากฝึกเราก็ทำตอนนั้นได้เลย
ถูกต้องเลย
นึกถึงหลวงปู่ได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
เพราะท่านบอกชีวิตเองมันจะรู้หรือว่าจะม่องเมื่อไหร่ มีใครรู้ไหมจะม่องเมื่อไหร่มีใครรู้หรอก กรรมมากรรมเข้าเมื่อไหร่หลังไวๆก็ม่องแล้ว
ครับ
ตายแล้ว <laughs> ไม่มีใครอยู่แล้วโลกเนี้ยเปลี่ยนว่ายตายเกิด วัฏจักรวัฏวน ฝึกไว้เออ อย่างน้อยๆก็ พอรู้มั่งละ ดีกว่าไม่ฝึก
ครับ
ถ้าอยากเอามาเป็นประโยชน์นะชีวิตเนี่ยเรื่องเล็กดอกเนี่ยชีวิตเนี่ย
หนูใส่บาตรทุกเช้าแล้วก็อธิษฐานว่าให้ได้ใส่บาตรหลวงปู่หลวงตาแล้วก็ พระคุณเจ้าที่มารับบิณฑบาตทำแบบนี้บุญที่หนูใส่บาตรจะถึงหลวงปู่หลวงตาไหมคะ
ก็ถึงอยู่นะเพราะมันเป็นทานบารมี
ครับ
ทำอะไรก็ถึงหมดละเป็นทานนะ
คือถ้าเรานึกมันก็ถึงเลยใช่ไหม
ถึงเราแล้วก็ถึงเขา
อืม
ใครก็ได้ที่เรานึก
ครับ
ขอให้เรามีบุญน่ะ แผ่ได้ตลอดเวลา บุญเข้าบุญออก เรามีรูปมีนามทำได้ตอนมีชีวิต พอตายแล้วก็กอกลับแล้วไม่มีแล้ว ต้องรีบเกิดนะ
ครับ
ต้องมาทำใหม่
ลูกสาวบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ย คือเห็นคุณแม่นอนหลับสนิทเลย แต่ทำไมได้ยินเสียงคุณแม่สวดมนต์ทั้งๆที่คุณแม่นอนหลับอยู่ ตัวหนูได้ยินเสียงแม่สวดมนต์
ใช่
ครับ
ถ้าอยู่ใกล้ๆกับคนสวดมนต์ในลักษณะเนี้ยถึงเขาหลับก็ได้ยินเสียงอยู่ เพราะ เวลาเขาหลับเนี่ยเขาไม่ฝันก็จริงนะ ตอนที่เขานอนเนี่ยเขาสวดมนต์ให้หลับ
ครับ
แล้วจิตเขาก็ไปสวดมนต์ ทีนี้สวดมนต์อ่ะ จิตมันไปแต่สายใยกับธาตุยังอยู่ เข้าใจไหมตุ๊
ครับ
มันก็ได้ยินนั่นแหละ แม่ชีลอยแม่ชีลอยสมัยก่อนนะเป็นมะเร็งเลือด หมอบอก ไม่กี่วันไม่กี่เดือนนี่ม่องแน่นอนนะ เลือดออกเป็นกระโถนนะตุ แม่ชีลอยนี่นะ <laughs> หลวงตาก็เอาพาไปเที่ยวไปแผ่ไปโน่นนี่โอ้แกต้องสวดตลอดเพราะมันโอ้ มะเร็งมันเจ็บมัน บีบมาตุแกต้องสวดตลอดอะ คาดไม่ได้เลย ทั้งวันทั้งคืนจนกว่าแกหลับอะ นี่แกก็สวดในใจตลอดนะ เพราะมันเจ็บไง เพราะจิตแกไปกับพุทธมนต์กับจิตแกก็ควบคุมธาตุอยู่เนี่ยมันก็ปวดไม่ 100% มัน50มั่ง40บางทีไป60นี่แกก็อยู่ได้ตั้ง6 ปี แกอธิษฐานไม่เกิดไง คิดดูเดีย จากไม่กี่เดือนอยู่ตั้ง6 ปีอ่ะ ตอนที่แกตายแกก็ไปตายบนถ้ำ ใกล้จะตายแกก็เข้าหาไปตายบนถ้ำ แล้วก็เผาหน้าถ้ำช่วงที่แกอยู่ที่ ลำพูนอ่ะแกสวดตลอด กลางคืนแกก็สวด สะดุ้งตื่นแกก็สวดแต่นี้คนไปปฏิบัติธรรม เข้าเข้าออกออก นี้คน6 โมงตี 5เนี่ยเขาก็ลุกขึ้นมาสวดมนต์ด้วยล่ะสวดเนี่ยจักรพรรดิเนี่ย แม่ชีไม่ได้ออกมา เพราะว่าอยู่กับอยู่มันนะ เขาได้ยินเสียงแม่ชีสวดเพราะมากเลยเขาบอก ตอนตี 5หรือ6 โมงนะ เมื่อเช้าแม่ชีสวดเพราะมากเลยเสียงดังเพราะเลยแม่ชีก็ยิ้มยิ้มเพราะแม่ชีสวดในใจ
อ๋อ
<laughs> เข้าใจไหมตุ๊
ครับ โอ้โห
ถ้าคลื่นคนอ่ะจิตมันเบาๆมันเพลินๆเนี่ยมันจะได้ยินเสียงพวกเนี้ย
รับได้
เหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นนะมันเป็นทางสามแพร่งนั่นนะ เพราะตอนเช้าเนี่ยเขา มัวใช่ไหมเขาก็
ครับ
อารมณ์กำลังพอดีเลย มันก็ได้ยินทีนี้จะยินมันก็ติดไปเลยไง
อ๋อ พอได้ยินตอนแรกมันจะขนลุกหน่อยๆฮะหลวงตา
ประมาณนั้นแหละทีนี้พอมันเพลินมันก็สวดกับแกไปเลยไง
อ่า
แกก็ยิ้มยิ้ม
ครับ
แกรู้